สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Channel คนขายSony ครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวสินค้าใหม่อีกแล้วนะครับ วันนี้มาเจอกับรุ่นกลางครับ รุ่น หกสิบห้า นิ้ว เอ็กซ์ แปดพัน อาร์ อี นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นกลางนะครับ ไม่ถึงกับท็อปมาก อ่า จะเป็นตัว หกสิบห้า นิ้วนะครับ อ่า รุ่นนี้จะมีหน้าตายังไงหรือว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาแกะกล่องมาดูกันว่ามันจะ มีอะไรบ้างนะครับผม ครับผมแกะกล่องมาก็เหมือนเดิมครับ จะเจอหน้าตาประมาณนี้ครับ นี่อุปกรณ์ก็อยู่ในโฟมอย่างนี้ลักษณะนี้ เดี๋ยวเรามาแกะมาประกอบขาอะไรเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ คู่มือนะครับ ดีไซน์ เดี๋ยวมาดูข้างในว่า ตัวเครื่องมีอะไรบ้างนะครับ
ข้ากลัวตายน่ะพอได้เห็นดอกไม้แดง
ครับผมนี่คืออุปกรณ์ขารีโมทนะครับ ก็เหมือนกันมีตัวส่วนของขาแล้วก็มีส่วนของแกนขา มาประกอบกับขาอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะยกทีวีลงมาสวมแล้วก็ขันน็อตง่ายๆนะครับ ก็มีแค่ไขควงอันเดียวก็ประกอบได้เลยครับ เดี๋ยวประกอบให้ดูครับ ครับผมก็จะได้ลักษณะนี้ครับ แล้วเราก็ยกทีวีลงมาสวมเลยครับ ยกทีวีมาสวมทีวีข้างใต้มันจะมีรูอยู่ครับ แล้วก็เอามาสวมแล้วก็ขันน็อตอีกสองตัว อีกสองข้างก็เป็นอันเสร็จครับ
ไหนเจ้าบอกว่าเราไม่รู้
ครับผมนี่คือการประกอบขาเสร็จแล้วจะได้หน้าตาประมาณนี้ นี่ มาดู body มาดูรูปโฉมกันครับ นี่ดีไซน์พรีเมียมครับ มีขอบตัดสวยครับ ช่องต่อครับ เอช ดี เอ็ม ไอ สี่ ช่อง ยู เอส บี สาม ช่อง เวอร์ชันสาม หนึ่งช่องนะครับ มีช่องต่อสายแลน แล้วก็ช่อง เอ วี มีช่อง Optical ก็ถือว่าครบครับครบ ตัวนี้ปลั๊กไฟเป็นแบบปลั๊กไฟ built-in นะครับ ติดมากับเครื่อง ก็ถือว่าดีไซน์สวยครับ ความต่างจากรุ่นปีที่แล้วที่เป็นรุ่นดีก็ เดี๋ยวจะมา บอกให้ฟังนะครับ
จะหนีได้ยังไงเล่าเจ้าพูดมาก เจ้า ไปแน่ ไปกับข้า
ครับผมนี่กำลังเปิดเครื่อง หน้าตาของ Android เจ็ด ก็จะลักษณะหน้าลักษณะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาทำการเปิดเครื่องแล้วก็ setup ค่าครั้งแรกกัน นี่เสร็จแล้ว บูตเครื่องเสร็จแล้วครับ ก็จะเจอเรื่องของอ่าเปลี่ยนภาษาแล้วครับ เหมือนเดิม Sony ทุกครั้งทุกรุ่นครับ หน้าตารีโมทก็เหมือนเดิมครับ มี voice search อะไรเหมือนเดิมครับนี่ ก็ลงมาเปลี่ยนภาษาครับ ภาษาไทย คุณมีแท็บเล็ตหรือว่าจะ sign in ไหมข้ามไปก่อนครับ ไม่ครับ อินเทอร์เน็ตยังไม่ต้องเชื่อมครับ ข้ามไปก่อนครับ อีเมลยอมรับไปครับ ตำแหน่งใช่ไปครับ ปรับปรุงไหมก็ปรับปรุงครับ ใช่ครับ อยู่ไหนเราอยู่เอเชีย เราอยู่ประเทศไทย อันนี้ก็เลื่อนลงมาสองทีสามทีแล้วก็ตกลงมันไปครับ แล้วก็โหลดซอฟต์แวร์เปิดครับ แล้วก็ดิจิตอลทีวีจูนเลยไหมยังไม่ต้องจูนครับข้ามไปก่อน แล้วก็เราตอนนี้เราตั้งโต๊ะอยู่ครับ
อ๋อติดแล้วเนี่ย
ก็เสร็จสิ้นครับ แค่นี้ครับ Android เจ็ด ครับผม
ฮะ ทำไมไม่ไปส่งล่ะ
จะเข้ามาที่หน้าบ้านของทีวีครับ จะขึ้นหน้าจอเป็นโฮมครับ หน้าบ้าน อ่า อ่า เดี๋ยวเข้าไปยืนยันว่ามาพร้อม Android เจ็ด ยังไงครับ แน่นอน Setting เกี่ยวกับ Enter เข้าไป กดตรงเวอร์ชันเจ็ดเนี่ยครับ สามสี่ที หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ อ่า อ่า นี่ Android เจ็ด ครับ Android เจ็ด Nougat ครับ ยืนยันได้ครับ ก็ประมาณนี้หน้าตามันก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวผมจะต่อเน็ตแล้วก็ เปิดภาพให้ดูนะครับ มาดูสเปคกันก่อนครับ ตัวนี้สเปคประกอบไปด้วย ชื่อรุ่นว่า หกสิบห้า เอ็กซ์ แปดพันห้าร้อย อี นะครับ เป็นตัว ซี พี ยู Processor ตัวใหม่นะครับ เป็น เอ็กซ์ วัน โฟร์ เค เอช ดี อาร์ Processor มีวงจรสีตัว Triluminos นะครับ แล้วก็มีตัว X Reality Pro จะช่วยเรื่องของการลดสัญญาณรบกวนนะครับ แล้วก็ Voice Search Remote นะครับ หลักๆตัวนี้ก็เป็น โฟร์ เค เอช ดี อาร์ Android ที วี นะครับ เวอร์ชันเจ็ด นะครับ มาพร้อม แปดร้อย เฮิร์ตซ์นะครับ ตัวนี้เป็น แปดร้อย เฮิร์ตซ์เหมือนรุ่นปีที่แล้ว เปลี่ยนก็เรื่องของ เวอร์ชันของ Android นะครับ แล้วก็ ใส่ ซี พี ยู ตัวใหม่ก็จะได้เรื่องของมิติภาพที่ ลึกขึ้นแล้วก็ภาพค่อนข้างจะสว่างขึ้นนะครับ เดี๋ยวยังไง มาลองมาเล่นกันได้ที่ตามห้างสรรพสินค้า หรือว่าตามร้านค้า Sony ได้เลยนะครับ ตัวนี้สงวนราคาก็โปรโมชั่นก็มาเช็คได้ตามหน้าร้านเลยนะครับ ก็สเปคตัวนี้ ก็ถือว่าเยอะครับ ภาพสวย ดีไซน์ก็สวยครับ ราคาก็ราคากลางๆครับ เป็นตัวไซส์ใหญ่ หกสิบห้า นิ้วที่ราคาไม่สูงมากนะครับ ก็ยังไงเชิญมาสอบถามมาเล่นมาลอง เช็คสเปคกันได้ที่ตามห้างสรรพสินค้าและร้านค้า Sony นะครับ ก็ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า หกสิบห้า เอ็กซ์ แปดพันห้าร้อย อี นะครับ ก็สำหรับรุ่นนี้ยังไงก็ขายดีขายดีครับผม ขอบคุณครับ